เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่ในเกมของ Mini World เย่ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในแมปซอมบี้ของผมเอง หรือจะเรียกว่าซอมบี้ YouTube นั่นเอง ซึ่งก็ชื่อ channel ก็ตามนี้นะ ก็ PYPV นี่ผมลืมเขียนชื่อช่อง <laughs> ไม่เป็นไร ก็แบบนี้ อันนี้ไว้สำหรับคนที่ชอบพวกซอมบี้อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายแมปเลย เดี๋ยวจบจากแมปนี้เดี๋ยวเราจะไปโชว์ ID ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนั่งชนะแบบง่ายๆดีกว่า คือเราไม่ต้องฆ่าเอง เราใช้โดรนฆ่าเอาก็ได้ มันเป็น ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้เป็นโมเดลโดรนผมเองนะ ไม่ได้โหลดนะ แต่ซอมบี้อันเดียวที่โหลดมา อันเดียว ซึ่งในแมป Hospital แมปบางแมปก็ผมจะใช้แมปโหลดเพราะว่าไม่อยากทำ เอา ขี้เกียจทำนั่นแหละ เพราะว่ามันเยอะซะเหลือเกิน ผมก็จะใช้การโหลดนี่เอง ในการเพิ่มเวลาในการทำแมปให้มันเร็วขึ้น ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาฆ่าซอมบี้แบบง่ายๆ โดยการใช้โดรน อันที่จริงผมก็จะให้มันยิงเลเซอร์ด้วย แต่ว่ามันจะดูแปลกๆอ่ะ ผมลองทำเลเซอร์ดูแล้ว มันออกแปลกๆ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ปรับให้มัน ก็ระวังหน่อยแล้วกันครับ อย่าให้ตายเยอะ หมดเวลาแล้ว เราก็เสกใหม่นั่นเอง เดี๋ยวขอมีคนมา เย่ ชนะแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ID เพื่อเล่นแมปของผมนั่นเอง ก็ช่องที่เล่นเกมมินิโวเหมือนกันก็ขอให้มาเล่นกับผมด้วยนะครับ ก็นี่ ID ของผมนั่นเอง 90101177 ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม